จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันดับแรกต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่กับ FC รจนาที่ดินสวยสุพรรณบุรีทุกท่านนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องรจนาที่ดินสวย เราห่างหายกันไปนานเลยนะคะ และในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเป็นเช่นนี้นะคะ ไม่ว่า 1 ปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเราก็เจอทั้งแผ่นดินไหว ภัยน้ำท่วม สงคราม ตึกสตง.ถล่ม ฝุ่น PM 2.5 วันนี้นะคะ รจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็เลยจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มาผ่อนคลาย มาชมที่ดินแบ่งขายสวยๆจำนวน 2 แปลง ในอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแบ่งขาย 2 แปลงนี้นะคะคุณผู้ชม แปลงแรกเนี่ยจะเนื้อที่อยู่ที่ 1 ไร่ 1 งาน 76 ตารางวา แปลงที่2เนี่ยเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน เป็นที่ดินที่แบ่งขายเรียบร้อยออกโฉนดเรียบร้อย มีการขุดสระถมดินปลูกต้นไม้ไว้แล้วเรียบร้อย และที่ดินแปลงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยน่ารักมากๆ ราคาไม่แพงเลย แล้วยังอยู่ในชุมชน อยู่ใกล้กรุงเทพ เป็นที่ดินที่สิ่งแวดล้อมดี และน้ำไม่เคยท่วมนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินสวยๆ2แปลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือถนนทางเข้าบริเวณหน้าแปลงที่ดิน เป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่กว้างถึง 5 เมตรนะคะ เลี้ยวลงมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยนิดเดียวก็จะเจอกับที่ดินแปลงสวยๆที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 106 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีก็เพียงแค่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอศรีประจันโรงพยาบาลก็แค่ 9 กิโลเมตร เลี้ยวลงมาจากถนนเส้น 340 เนี่ยถนนหลักก็แค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หน้าปากซอยนี้นะคะก็มีทั้งเซเว่น ซีเจ โลตัส ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมันปตท.มีตลาดนัดที่ใหญ่มากๆ เกือบทุกวันนะคะ ของซื้อของทานเนี่ยหาง่ายสะดวกในการใช้ชีวิตจริงๆค่ะ และนี่ก็คือที่ดินแปลงที่2 ที่ดินสวยๆ บนเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน โฉนดครุฑแดง นส4จ มีการรังวัดสอบเขตด้วยระบบดาวเทียมอย่างเรียบร้อย ที่ดินทั้ง2แปลงนี้เนี่ยครบทุกตารางวาอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมมั่นใจได้เลย และที่สำคัญนะคะ เจ้าของบอกขายในราคาที่ถูกมากๆ ขายในราคาแค่ 690,000 บาทเท่านั้น 690,000 บาทเนี่ยนะคะ รวมทั้งค่าโอน ค่าภาษีให้ด้วย และที่สำคัญนะคะ แถมล้อมรั้วขุดสระถมดิน พร้อมเลยสำหรับปลูกบ้าน หน้าแปลงที่ดินก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ มีไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตแล้ว มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ และในแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคุณลุงใจดี แถมคุณลุงใจดีให้ด้วยนะคะ ดูแลที่ดินทั้ง2แปลง คุณลุงเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะคะ น้ำดอกไม้เขียวเสวย มีมะพร้าว มีส้มโอ มีละมุด มีขนุน มีกล้วย มีปลูกบัวไว้ในสระ บอกได้เลยว่า พร้อมจริงๆค่ะ พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยในวัยเกษียณ พร้อมสำหรับปลูกบ้าน หรือว่าจะซื้อทิ้งไว้ก่อนก็ยังได้นะคะ เพราะที่ดินที่สะดวกสบายในการเดินทางแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำไม่ท่วมแบบ 100% แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม หาซื้อได้ยากมากๆแล้วนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชน อาศัยได้จริง ใช้ชีวิตได้จริงนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูภาพมุมสูงนะคะ จากภาพมุมสูงเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารูปแปลงนี้สวยมากๆ แล้วเราก็ยังอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนมีเพื่อนบ้าน อยู่ห่างจากวัดจากโรงเรียนเนี่ยก็แค่กิโลเมตรเดียวเท่านั้นเองค่ะ และรูปแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ เป็นลักษณะถุงทอง หน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ แปลงที่2หันไปทางทิศเหนือ ความกว้างอยู่ที่ 22 เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ 80 เมตร ส่วนทางด้านใต้เนี่ยนะคะ กว้าง 30 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อย่างที่ดิฉันแจ้งค่ะ มีการรังวัดสอบเขตด้วยระบบดาวเทียมนะคะ ครบทุกตารางวาอย่างแน่นอน ตอนนี้ดิฉันก็เดินมาถึงทางด้านทิศใต้ ทิศใต้ของเราเนี่ยนะคะ ก็ติดกับสวนมะม่วงของเจ้าของเพื่อนบ้านนะคะ คุณป้าก็น่ารักมากๆ เนี่ยค่ะ อยู่ในชุมชน มีไฟฟ้า มีอินเทอร์เน็ต บรรยากาศดี น้ำไม่ท่วม ราคาไม่แพง ล้อมรั้วไว้แล้วอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ถนนเส้น 340 ของจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ย ที่เดินทางมาจากเซ็นทรัลเวสเกต ผ่านบางบัวทองเนี่ย ก็มีการขยายอยู่นะคะ เป็นถนน 8 เลนเลยค่ะ ความกว้างไม่ เร็วๆนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เคยขับผ่านมาเส้น 340 เนี่ย จะเห็นได้ว่าถนนที่มาจากบางบัวทองมาสุพรรณเนี่ยสะดวกมากๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ นิดๆ ชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงกับที่ดินแปลงนี้แล้ว คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้สบายใจสบายกายสบายเงินกันหรือเปล่าคะประเทศเราก็ผ่านวิกฤตนะคะตลอดปี 68 เนี่ยก็เจออะไรมามากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมภัยสงครามตึกถล่มฝุ่น PM 2.5 ถ้าท่านใดนะคะจะหาที่ดินสำรองในการใช้ชีวิตสักแปลงในวัยเกษียณหรือว่าจะซื้อเก็บไว้ก่อนเนี่ยนะคะดิฉันแนะนำเลยค่ะที่ดินแปลงนี้น่าอยู่น่าอาศัยจริงๆและที่สำคัญนะคะอำเภอศรีประจันของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งอำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรีที่สิ่งแวดล้อมดีแล้วก็น่าอยู่น่าอาศัยมากๆนะคะที่คุณผู้ชมเห็นน้ำในร่องสวนแบบนี้นะคะคุณลุงเนี่ยวิทย์เข้ามานะคะแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตำบลปลายนาเนี่ยสามารถ เจาะนะคะเจาะบ่อบาดาลเนี่ยเจาะได้ง่ายมากๆค่ะ เนี่ยค่ะเจาะลงไปความลึกแค่ไม่กี่เมตรเองนะคะก็สามารถเจอน้ำนะคะแล้วเราก็สามารถเก็บน้ำเนี่ยไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีและถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีปัญหานะคะที่จะติด ปั๊มจะติด submerse นะคะเจาะบาดาลเนี่ยหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยเราก็มีคุณลุงนะคะชื่อคุณลุงเจิ้มนะคะช่วยดูแลที่ดินทั้งสองแปลงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะซื้อที่ดินเนี่ยก็ราคาไม่แพงเดินทางก็สะดวกสบายนะคะน้ำไม่ท่วมนะคะอยู่ในชุมชนและยังแถมมีคุณลุงใจดีเนี่ยช่วยดูแลที่ดินทั้งสองแปลงนี้ด้วยถ้าคุณผู้ชมนะคะท่านใดสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์โทร 0961144955 นะคะนัดชมที่ดินล่วงหน้าสัก1วันนะคะที่ดินสวยๆแบบนี้การเดินทางดีๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้ง่ายๆนะคะและสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขออวยพรให้ FC รจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีทุกๆท่านหรือลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมเนี่ยนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้จะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ